สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาเจอกันกับช่อง Madam Ao อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่อเมริกาวันเสาร์นะโอมาทำงานค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอสัก สิบห้า นาทีนะคะ ถึงจะเข้าไปเล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนเนี้ยสถานการณ์นะเนาะพูดถึงว่าชีวิตความเป็นอยู่ในในอเมริกานะคะ เศรษฐกิจทุกอย่างตอนเนี้ยก็ถือว่าเอ่อถ้าถามในความรู้สึกของโอนะ การใช้ชีวิตประจำวันของโอก็คือ ปกติทั่วไป แต่โอคิดว่าของหรือว่าอะไรทุกๆอย่างตอนเนี้ยคือมันมันราคาทุกอย่างมันแพงขึ้นสูงขึ้นอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนแรกๆที่น้ำมันแพงขึ้นใช่ไหมคะของกินของใช้อาอาหารอะไรเงี้ยคือแบบทุกอย่างมันก็ขึ้นราคาแบบตามกันไปหมดอะค่ะเอ่อวันนี้นะคะเพิ่งได้ข่าวมาว่าแฟนมาเล่าให้ฟังว่าที่บริษัทนะคะบริษัทเขาเนี่ยมันจะเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเครื่องทำความร้อน มีทั้งพวกในบ้านในคอนโดหรือว่าตามพวกร้านอาหารหรือว่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยคือมีตั้งแต่เป็นไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะคือเขามีฐานผลิตนะคะอยู่ที่เมืองที่โออยู่เนาะก็เขาบอกว่านะคะตอนนี้มีมีอ่านโยบายก็คือแบบพยายามให้คนนะคะออกนะคะ เหมือนให้ออกอะค่ะ แต่เขาก็คือไม่ได้อยากให้ไม่ได้อยากไล่ออกนะคะ แต่คือพยายามลดจำนวนพนักงานลงนะคะ คือบ่งบอกถึงว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี แล้วก็เขาบอกว่ายอดขายเนี่ยคือมันยอดขายมันไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะทำให้อาจจะมีผลในการปลดพนักงานออกนะคะ ลดจำนวนพนักงานการผลิตอะไรค่ะ แฟนมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็รวมถึงนะคะอาจจะมีผลถึงโบนัสปลายปลายปีของพนักงานด้วยอะไรเงี้ยคือมันมันมีผลหลายอย่างมากเลยค่ะกับเศรษฐกิจนะ ช่วงตั้งแต่นี้ไปนะคะ คนอะที่เนี่ยก็คือคนอเมริกาคือเริ่มรู้แบบรู้สึกตัวว่าต้องต้อง save เงิน save money แล้วค่ะ คือพยายามใช้จ่ายให้แบบคือ save อะค่ะ โดยเฉพาะหลังคริสต์มาสไปเนี่ยไม่รู้ว่าคนนะคะจะแบบจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เนาะจากที่โอทำงานอยู่นะคะ ก็คืออยู่ที่ร้านอาหารนะช่วงนี้โอก็สังเกตนะ เพราะว่าเหมือนแขกก็เริ่มเริ่มกลับมาใช้เงินอยู่นะ แต่ว่าต้องรอดูก่อนนะคะว่าหลังคริสต์มาสไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่มันเปลี่ยนฤดูอะเนาะคือจาก fall มันจะเข้าแบบหน้าหนาวแล้วมันมันเริ่มหนาวแบบจริงจังแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือร้านอาหารที่โอทำอะก็คือส่วนใหญ่มันมันให้นั่ง indoor อยู่แล้ว มันไม่มีพื้นที่นั่ง outdoor นะคะ พอเวลาอากาศหนาวเนี่ยคนเขาก็จะนั่งข้างใน เพราะว่ามันเปิด heat เนาะมันก็อากาศมันจะอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ คือ ซึ่งนะคะช่วงเวลาถ้าเป็น summer หรือว่าช่วงที่อากาศดีๆ อย่างเงี้ย คนที่เนี่ยคือจะชอบนั่งแบบข้างนอกมากกว่า เพราะว่ามันมันมันได้บรรยากาศมันได้ feeling มากกว่า แต่พอเวลาหนาวปุ๊บคือคนก็นั่งข้างในเยอะกว่า เพราะว่ามันไม่หนาวอย่างเงี้ยค่ะเอ่อช่วงประมาณ สอง อาทิตย์หรือ สาม อาทิตย์มาเนี่ยโอรู้สึกว่าที่ร้านก็ยุ่งนะคะ สามารถทำเงินได้ดีนะ แต่ไม่รู้ว่า หลังจากคริสต์มาสไปนะคะ ช่วงช่วงมันจะเป็นก่อนก่อนคริสต์มาสมันจะเป็นช่วงอ่า Thanksgiving นะคะ แล้วก็ หลัง Thanksgiving ไปก็จะเป็นคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่คนที่เนี่ยคือจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว มันเป็นเทศกาลให้ของขวัญ เทศกาลใช้เงินอะไรอย่างนี้แหละเนาะ ก็ต้องรอดูว่าหลังจากคริสต์มาสไปนะคะ ไปหาปีใหม่คนจะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยโอคิดว่าเขาจะแบบ save เงินประหยัดเงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เศรษฐกิจก็อย่างว่าละค่ะเนาะอะไรแพงขึ้นคนมันก็ ลดการใช้จ่ายลงเนี่ยค่ะ คือใครมาทำงานเนี่ยก็คือต้องต้องเก็บเงินนะคะคือเพื่อให้แบบเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะใช้เงินอะเนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปถึงเวลาทำงานแล้ว เดี๋ยวยังไงมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ